โอเคสวัสดีทุกคนก็ผมตอนนี้เราก็อยู่กันในเพล็กเทลอินโนเซนในพา์ที่6นะครับเดี๋ยวเราจะต้องตามชื่ออะไรนะเพื่อไปหาฮิวโก้เลยครับฮิวโก้ก็โดนจับมาเหมือนกันนะ ไปไปไป,ไปมิเลียโอเคตามมิเลียไปไงต้องอ่ะอากาศถือยูเมกพิมลเขาต้องรอทำให้เขาเคลื่อนที่ได้ไดเอาปุ่มหายอีกแล้วฮะ หายแล้วกูต้องกดมั่วอยแล้วเกมปุ่มหายครับตายนี่มีคนพาสเตลสบายเลยฮะไม่ต้องสเตลเองเฮ้ยเหลียงนะ We okay. hmm. have to clear the way. Rats have decimated Valois villages. Braziers made of metal. No, we'd be blocked. Or contagious. you see that? That won't make enough noise. This is just the beginning. With oh the spears. Hold on. Get ready to go. Okay. King Edward must order a retreat. Hup. Okay. Come. Let's go. Kidding, Mark Arthur. Who's sleeping จริงมีคนพาติวลองด้วยเอลกอติมเลยฮะผมต้องทำการคาบสักหน่อยแล้วโอ้อ้โมอ้อ้โอ้โหโ้้อหห้อโอ้โอ a a ตามทีติดฮะถ้ามันเห็นผมมันก็ต้องเห็นอเมซียด้วยเอ้ยไม่ใช่ไม่ใช่อเมซียดิมีเรือออนี him, <that that ่ปลุก The Bot e a e l spot it o a ไป

children. and why don't you go ask the sister some questions she must be awake oh no don't worry it was bound to happen okay ไปครับคุยกันเสร็จแล้วทำไมเดินไวกว่าเขาเป็นโจรนหรอเขาเดินไวใช่ไหมจะทำอะไรอ่ะ

ใช้โจนได้เกิดประโยชน์อะไรวะเนี่ยไปยังไะรออะไรวะ This way come on อ่ะไหนอะบอกว่าทางนี้มาเหอะไม่เห็นไม่เห็นไฟเลยอะ อ้อมนะมึงไม่ไปเนี่ยเอ้าจริงปะเนี่ยเอ้าทางนี้ออกไม่ได้เหมือนกันครับเอ้าอะไรวะเอาหลัลโวลเอ้าอะไรวะเนี่ย เดี๋ยวนะไม่ใช่ e หละบัคบอกว่าเมื่อกี้รีชาร์ทเตอร์รีเช็คพอยท นี่ไงออกได้แล้วโอ้เหมืมนหอนติดอะไรไปลุเหมือนติดอะไรก็ไม่รู้ครับโกลเดี่ยวเดี๋ยวตรงนี้มีของเต็มแล้วฮะตรงเนี้ยวัดเดอรเฮลวิ่งวงยิมขวดเีัย ไม่คิดว่ามันเหยียบขวดแล้วมันจะดังด้วยโอ้โหเอ้ยทำไมโอเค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 ร้องตามาม,าม,าม,ม,มันไปลูกฝีก้าวนะฮะพอพวกนี้มันขี้เมาอยู่ฮะมึงเห็นได้ไง กูก็เดินตามกูเดินตามมาตลอดหรือเขาเขียนผมไปดูตัวปะอะไรวะเนี่ยกูตามมาตลอดเลยนะคือไม่มีแถ่ไหนพลาดเลยนะ ออกทางเลยมาออกทางเลยอ่ะออกทางออกทางเก๋หมูย่างน่ากินยังวะขอสักช,ชิ้นได้ไหมทำไมผมอมิเซียถักเปียสวยจ euh ังอะชอบชอบ

จ ah. ับหายังกำลังหาเราอยู re ่คร no, ับตอนนี้คือทุกคนตามหาเราเลยครับเราอปฮิวโก้ด้วยฮิวโก้ฉันอยู่นี่ช่วยฉันหน่อยไปที่ โ okay, อเคนั่งใจเย็นนะเดี pues ๋ลยใช่ไหาออกไปฟังฉันนะโอเคมีอะไรข้างหลังฮะโอเวอร์ตูมัลลี่มือตรงนี้มีโต้คราฟด้วยครับคราฟยังไม่ได้นะใครเขาจะบอกคราฟในเวลาวิกาลขนาดนี้ finally คือต้องหาสลิงใช่ไหมนี่เหรอระวังนะโออโอเคอเคมลลี่สโลกง่ายมา Oh, they said they were going to take me away, and I wouldn't see you again. Well, now you. ฉันยังยังไม่เจอเธออีกหรอมิเซีย? <coughs> so chờ... we're staying together, right? เราอยู่ด้วยกันโอเคไหม? Okay, okay. And we're going to go with Melly. She's here to help us. She's a thief, and she's sorry. for seen earlier. Aren't <coughs> you, Melly? Yeah, I'm a bad girl. Happy now? ใช่ My hands, you go. Let's get going. Yes. There's a way out to the far end of the camp. If you really know how to use that sling, you'd better go first. uh Uh-huh. Still nothing. Are you sure she didn't leave the camp? Spread out, split up, and shut up. Wait, what did I just say? หายแล้วไมยีไมิลลี่ไม่นำให้ให้กูนำนี่คือเรียบร้อยนะกูบอ,อกกันนะไม่ได้ออกไปนะ bugger all. รองไปครับมันจะไปทางนี้จริงเหรอทุกคนคือไอ้คนมองมามันก็น่าจะเห็นเรานะผมว่านะขวานี้ไปได้ปะม,มันต้องไปได้นะไปไม่ได้นี่คือมันน่นโมเมนต์นะเด็กโอ้ยคอมบีเบสก์เอาเช็ แม่งเห็นกูทุกคนเลยอืมชิบหายแล้วอยอมตายครับไม่โดน ว่าทางซ้ายนี่มัน,นมีเหมือนจะเป็นของอะไรสักอย่างหนึ่งนี่ไงเอ้ยเดี๋ยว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 เดผมฆ่ามันเลยได้ป่าววะการสเตลไม่ใช่หนทางของผมไปผมขอลองฆ่าได้ไหม ม,มาการสเตลไเป็น่าดเราฮะอันนี้มีหนึ่งคนครับ ข้างหน้ามีอีกนะเฮ้ยมีคนเห็นเหรอตัวนึงตัวนึงเอ๊ะคนอ่คนไม่เห็นหรอกจำผิดมั่วแล้วไม่ชอบไม่คนมาขวางทางเดี๋ยวรอไอ้นั่นมันหายแดงครับอุ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวข้างในนี้มีคนหนึ่งด้วยฮะโอ้โหผมไม่เห็นได้ไงวะเนี่ยอุ้ยโอเคโอเคโอเคมัน มันเดินไปแล้วมันเดินไปแล้วไม่มีมีของให้เก็บมีหินด้วยเฮ้ยไม่เห็นเดี๋ยวนะต้องให้มัมน เฮ้ยมีคนข้างในนี้ครับไอ้นั่นมันเดินกลับมาเนี่ยเลยว่ะอย่าเห็นศพหมดแล้วปะ okay wait yo i pay a ransom for the duron children and i have to capture them myself these plantagenets are useless he killed my parents he's going to slaughter us belly run วิ่งเมลี่ไปฮะรอยี่อะไรล่ะครับอืมฉันจะทำทุกอย่างเพื่อฮิวโก้ตามเมลีไปฮิวโก้ลูกชิบหายดิวคลาตามมาแล้วฮะ คไหนต่อไหนต่อเร็วมิลี่สะดอสะระเร็วผ่านมันมาไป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 กูไม่ซ้อนผ่ายมันขึ้นมาหัวแตก ฉันทำทุกอย่างเพื่อฮิวโก,ก้เว้ยเอ้ยหาของครับมันของมันต้องใช้ฮะโอเคของเต็มแล้วเร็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 วมันมาแล้วโอเค

ต้องขอบคุณอาเธอร์เลยครับไม่มีอาเธอร์ที่เราไปไม่ได้นะอพาร์ทเบฟอรอารชัปเตอร์ที่7 Do you know where we're going? Right now we have to hide. Arthur and I know a place. And Lucas, he's waiting at your château. All in good time. We're going to see Lucas again? <laughs> I hope so. I like Lucas. He's nice. Save your breath, Hugo. We're on the right track. Let's keep moving. We're not safe yet. Mhm. <laughs> Tell me. What the hell are you doing with the Inquisition after you? what's so special about the little guy it's complicated and what about your brother will he be all right he'll catch up with us he really saved our lives it was incredible hey don't get all lovey-dovey he'll break your poor little heart yeah. I... no eh lolly we have a good okay เดี๋ยวผมจะขอพักชัปเปอร์ที่ตรงนี้ก่อนนะครับเดี๋ยวพักหน้าเราจะมาเล่นที่ชัปเปอร์เจ็ดเนาะแล้วก็เป็นพาร์ทที่เจ็ดด้วยโอเคขอบคุณทุกคนที่รับชมครับผมใครชอบก็ฝากกดไลค์กดแชร์แล้วก็อย่าลืมกดทั้งไปให้ผมเลยครับผมใกล้จะถึงทันทรับแล้วเนาะเออขอบคุณที่กดนะครับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนนะผมบ๊ายบายครับผมเจอกันครับ